ซื้อยกมัดนะคะ มัดละ10ผืน 2,800 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะ วันนี้มีแค่ 30 ก้อนเท่านั้นนะคะ ก้อนละ10ผืน ก้อนละ10ผืน ซื้อปลีกนะคะ ผืนละ300 บาทนะคะ ซื้อปลีกผืนละ300 บาท ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าห่มผ้าฝ้ายผืนละ300 บาท ค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง50 บาท ใครซื้อยกมัดนะคะ 2,800 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะ มีแค่30มัดนะคะ มัดละ10ผืน มีแค่30มัดนะคะ รีบจองก่อนจะหมดนะคะ ขายดีมากๆเลย อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ใครที่แบบว่ามีแผนเที่ยวอยู่นะคะ แนะนำเลยห่มอุ่นๆในรถก็ได้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ทำมาฝาก FC ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ผ้าห่มผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายทอนะคะ โอเคป่ะ
แน่นนี่ป่ะ
เออหน้าแน่นแน่นแน่นทางมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วพ่อ
บ่เล่นเล่นลอยมันนั่นนะ
บ่ปิวดอก พร้อมแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน